สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
นมาถึง หยิ่นหยาง
อี พี สาม
หยิ่นคุณแม่หยิ่นหยิ่นหยาง อี พี สามนะคะ จากรูปที่เราหวีดกันไป แค่สองรูป
อืม
ก็หวีดแล้ว
แตกแตน
แต่จริงๆแล้วก็โซเอา
อืม
ไม่หยุด แล้วก็วิดีโอปล่อยออกมาก็วันเดียวก็แสนวิว มีอะไรอีกไหมคะ
เอาอะไรมาต้าน
จริงไม่มีอะไรมากั้นได้แล้วนะคะ กับความปังของน้องหยิ่น
เออ
โอเค แล้วก็เราแอบเห็นมีพี่ใจด้วย
อืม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 พี่จ่าย
ใช่ เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะดูหยิ่นหยาง อี พี สามค่ะ
ค่ะ
เรากลับเลยครับกับรายการหยิ่นหยางนะครับผมแต่วันนี้พิเศษนิดนึงนะครับเพราะไอ้เจ้าของรายการเนี่ยมันไม่มีที่อยู่นะฮะมันมาอาศัยห้องนี้อยู่นะฮะคนอะไรก็ไม่รู้นะครับตังค์ก็ไม่ให้ใช้นะครับห้องผมก็มายึดเป็นคนยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
ฮะ
ไปครับ
เขายิ้มน่ารักเหมือนกันเลยเออ
เหมือนกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยเนาะ
แต่อุ๊ย
เอ้ยดี
ตื
หลับจริงหรือหลับการแสด่ง
นตื่นรายกงรายการตัวเองไม่เอาแล้วมั้งหืม
เฮ้ย
หืม ตื่นครับไอ้น้องตื่นครับตื่นครับ ตื่นครับ
ความเด็กผู้ชายเล่นกันอะเนาะ
ตื่นครับตื่นมาถ่ายงานครับผม
ไม่เด็กแล้วด้วยอ่ะ อุ๊ย
งาน
เสียงสั่นๆเลยเนี่ย
เสียงกระซับรายการจริงๆจะเปลี่ยนชื่อรายการเลยนะตอนแรกใจอยาก
ชื่ออะไร มาทำอะไรเนี่ยน้องมาทำอะไรนะแล้วพวกคุณมาทำอะไรกัน แล้วใครมาตั้งไฟไว้นะ ไม่แกเหรอ ผมนอนอยู่ใครมาตั้งไฟงงมากเลย อยู่ๆมีไมค์เลย
เออเอาไมค์มาให้ด้วยเนี่ย
ไปไปอาบน้ำก่อนไหม เอาเหรอไปอาบน้ำก่อน
ไปฮะใช้ห้องนี้ให้ตังค์ด้วยนะ
พี่เจน่ารักว่ะ
ไปก่อนละ
อุ๊ยทำไมห้องสะอาดจังอ่ะ
ฟิลพี่ชายที่แสนดีเหรอฟิล์ม
นี่
นี่ไงถือให้ด้วย ไอ้ทำอะไรทำไมต้องวิ่งตามหรือว่า
ขายของ
อะไรแน่ๆลูกค้าเข้าครับผม แต่ก่อนอื่นเลย
โป๊เลยเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย กูว่าแล้ว
แค่ดูก็รู้แล้วว่าโหเป็นแบบแบรนด์ชั้นนำระดับโลกครับผมชื่อเต็มของเขาก็คือเซนแลบฟาร์มาเซนนะฮะคือเรียกสั้นๆว่า
เส้นแลบ
แซด พี ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Green Spark Plus นะครับผมนี่นะคือมิติใหม่แห่งการรีวิวนะทุกท่านเราก็คือแปรงฟันไปเลยเราก็แบบว่าแปรงให้ดูแล้วก็รีวิวไปด้วยนะฮะขนแปรงนะครับนุ่มพิเศษปลายเรียวนะครับโหขนาดอยู่ที่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ชอบชอบในการขายของ
มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะ ขนแปรงเนี่ยนุ่มไม่พอนะฮะวัสดุที่ทำเนี่
ขายก็บอกว่าขาย
เออ
ยธรรมชาติด้วยครับผมรักโลกสุดๆเพราะว่าเขาทำมาจากเปลือกข้าวนะครับย่อยสลายได้ตามธรรมชาติง่ายมากครับที่สำคัญเนี่ยมีคุณสมบัติป้องกันแบคทีเรียด้วยครับคือปกติบางคนแปรงฟันแล้วแบบว่า
อ่านสคริปต์
ต้องการแบบขนแปรงที่มันนุ่มไงเพราะว่าอะไรที่มันแบบแข็งมันก็จะเลือดออกใช่ไหมตัวนี้ก็เลยแบบว่าเฮ้ยดีเลยดีเลย
กลัวน้องบ้วนออกมา แม่ นี่หน้าสดเหรอ อุ้ยตายแล้ว แม่ โอ้ย
ขายแล้ว
มึงน่ารักมาก โอ้โห โอ๊ย
โอเคครับวันนี้หยิ่นหยางจะพาไปทำอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปดูกันเลยดีกว่าฮะ หรือว่าใส่แว่นอยู่วะ
แม่ชอบด้วย
ทายถูก
คือวันนี้เนี่ยเราจะไป ซื้อสัตว์เลี้ยงครับทุกคน
พี่ใส่มาแค่นั้นเหรอ
อืมนั่นสิ
เราเป็นแบบอย่างน้อยมันก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงหน่อยว่าระดับนี้แล้วมันก็ต้องแบบเท่ๆหน่อยอ่ะคนอื่นเขาเลี้ยงอะไรนะเขาจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวบางคนก็เลี้ยงงูเราอะไรดีอ่ะรอดูเองดีกว่าไม่พูดเยอะ อ๋อจริงๆเราถึงแล้วนะฮะเราเราเราแค่ทำมาเป็นเหมือนว่ามาเปิดตัวอลังการบนรถเฉยๆตอนนี้
ขึ้นไปทำไม
จริงปะเนี่ย
นะครับเราอยู่ที่ตลาดต้นไม้ซอยวัดพระเงินนะครับซึ่งจะเป็นสัตว์เลี้ยงของผมเองฉีกเน้นฉีกเราไปดูกันดีกว่า
ถึงแล้วมึง ต้นไม้กับต้นไม้สิลูกมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงได้ยังไง
ฟิลสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
ครับผมและตอนนี้นะฮะเรา
หรอ
ดี
โ
กำลังจะไป
จัง
หแขน
เดินหาสัตว์เลี้ยงกันนะครับ
สว่างที่สุดในตลาดเลยตอนนี้
นี่ไง มีตั้งเยอะแยะสวัสดีครับ
เฮ้ยถ่ายตอนกลางคืนเหรอทำไมหยิ่นสว่าง
โอ้วันนี้ คือต้นไม้เนี่ยมันจะมีเรื่องของแบบความ
ทำไมหยิ่นสว่างอยู่ที่เดียวอ่ะ
อันนี้แบบช่วยในเรื่องดวงเรื่องรักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
งงเลยอ่ะ
อ่าใช่ครับผมแต่ส่วนมากมันจะมีแบบโชคครับผมอันนี้ช้อนครับผมช้อนเงินช้อนทอง
ช้อนเงินช้อนทองเหรอครับ
กินข้าวไม่ได้ครับผม
อ๋อใช้กินข้าวไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
เขาดักเหรอ
ไว้จบแล้ว
เขาดักมุกเหรอ
แล้วมีอะไรอีกนะฮะ
เออ
นี่บันไดครับผม
พอดีเลยเวลาซ่อมฟงซ่อมไฟก็ต้น
บันได
ได้ครับ
นี้
ต้องเอาไปตั้งแล้วก็ปีนขึ้นไปได้ครับ
พอกัน
มันต้องมีต้นที่สามแล้วมันต้องพีคกว่าบันได
พอกัน
คนขายมันเตรียมมาเลยอ่ะ
ครับยังไง
จริง
อันนี้ สมปอง
แล้วอันเนี้ยสมศรี
ได้ครับ
เป็นเพื่อนกัน
<laughs>
พี่คิดว่าคนอย่างผมควรเสริมด้านไหน
หน้าตาก็ดีนะ
เฮ้ย แนะนำต้นไหนด้วยฮะ
เป็นนำโชคครับผมตัวนำโชค
ต้นนำโชคเหรอครับแต่ผมไม่อยากแบบเอาเกี่ยวกับโชคนะอยากได้เงินเลยต้นไหนครับ
อยากได้เงินนะครับก็ต้องขยันทำงานครับผม
เฮ้ย
งานครับผม ถ้าขี้เกียจก็จะไม่ได้
เขาคัดลานมาปะเนี่ย
อย่าไปหวังครับรวยอะไรอย่าไปหวังครับผม
เออ
งวดที่แล้วพี่เสียเท่าไหร่นะ
น่าจะสองพัน
แม่
พี่ครับ
อยู่วงการปลูกต้นไม้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ถูกใจหยินเลยอ่ะ
จริง
อ๋อยังไม่ถึงปีเลยครับพี่
งั้นดีเลย ในเมื่อพี่แบบทำไม้แล้วรักโลกเนี่ยผมมี
เนี่ยเตรียมมาปะเนี่ย
ครับผม
item ดีๆมานำเสนอ
อะไรครับผมอยากรู้
นี่เลยครับแปรงสีฟันคือตัวแปรงนะครับแต่ว่ารักโลกมากๆครับเพราะว่าวัสดุเขาทำเนี่ยมาจากวัสดุธรรมชาติเลยครับผม
อะไรวะ
ครับ
เหมาะกับคนอย่างพี่นะครับรักโลก
ครับผม
ใช่แค่
ทุกคนก็ต้องลองใช้นะครับ
ทีมงานปะเนี่ยเอาดี
ไม้มันดีจริงๆ
ๆน่ะ
โอ้ ก็สำหรับคุณพี่เมื่อกี้นะครับเขาบอกว่านอกจากจะไม่ซื้อกูแล้ว
กลิ่นลีนมากเลย
ยังเอาของมาขายให้กูอีก
อืม
หลอกเอากูมาขายฟรี ก็เดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวกลับมาแวะไปดูที่อื่นก่อนเดี๋ยว
รถข่าวของนั้น
เออ
สวัสดีครับ อ๋อไม่เล่นด้วยเลย ขายไงครับ ผมขอเป็นก้านๆได้ไหม
ยิน
แต่หน้าหน้าพี่บอกว่าไม่ได้นะ สักขายไงครับแก้ว อ่าสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นบ้านผมชอบขึ้นรถผมไม่ชอบขึ้น
มึง
ลิฟต์อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบตกบ้านผมชอบตกรถผมไม่ชอบ
พี่เขางงแล้วอะ
ตกลิฟต์
อุ้ยแม่ อยากเล่นด้วยจังเลย
อืม
โอ้ยน้องน่ารักจุง หมื่นแปดเลยเหรอ
เอาแล้วของจริงไหมล่ะ ของจริง ผมผมผมจับได้ใช่ไหม
ทำไมทุกคนดูตัวเล็กหมดเลยอ่ะ
เออ
อ๋อ อ๋อห้ามจับใบจับคิดเงินเออเขาพูดจริงเลยไม่ใช่มุกนะเพราะว่ามันเขียนอยู่ โอเคฮะ ได้ งั้นดูแต่ตาก็ได้ ไม่ใช่นะจับแล้วสีมันจะหลุด หลอกหลอก
ยิน
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวโดนเขา
ยินลูก
น่ารักจัง
น่ารักอ่ะ แต่งตัวก็ด
เฮ้ยมันจูราสสิกีสุดๆเลยอ่ะมันแบบ อย่างงี้นี่อะไรอ่ะ
เนี่ยผมกำลังน่ารักเลย
ไม่ได้มันใหญ่ไปอ่ะ
อืม
มันมันมันน่ากลัว เฮ้ยแต่ร้านนี้น่าจะแบบรวมแต่ต้นแพงๆ
หนูกลัวกระทั่งต้นไม้แล้วเหรอลูก
อาจจะ ผมคุยกับใครตอนนี้ เล่นโทรศัพท์อยู่ด้วยเราจะกวนเวลาเขาดีไหม ขอโทษนะครับคุณนะ แนะนำต้นไม้หน่อยได้ไหมครับคืออย่างนี้
เสียงหล่อจังอะ
อย่างราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ตัวนี้แสน ตัวนี้มันสิบกว่าปีนะ
เลี้ยงสิบกว่าปีกว่าจะเป็นแบบ
ใช่
มันสามารถใหญ่กว่านี้ได้เนาะ
มันก็ใหญ่ได้เรื่อยๆอ่ะ
จนเป็นต้นใหญ่ๆได้เลยปะ
ใช่
อุ้ยน้องหยินน่ารักว่ะ
เลี้ยงยากไหม
อืม
แล้วอย่างต้นนี้แหละเหมือนกันไหมฮะ
ต้นนั้นเป็น แองเจล่า
ชี สิ
ก็เป็นตระกูลฟิโล
อ่านไม่ออก
แองเจล่า
นี่อย่างนี้อยู่เท่าไหร่
อ่านไม่ทันอะ
อ่านไม่ทัน
สามพันห้า
มีไหมครับต้นสามร้อย
สามหมื่นห้า
มีครับมีร้อย
ยิน
เฮ้ยพาผมไปดูหน่อยเลยได้ป่ะ target ของเราเขาบอกว่าพูดตั้งนาน อันนี้อันนี้คือต้น
คนที่มาซื้อ
ที่เราตามหาเนี่ย
อืมจริง
ผมเจอแล้วมันมันดูแลยากไหมหรือไม่เลย
ตัวนี้ก็รดน้ำวันเว้นวันก็ได้
เป็นฉันฉันเห็นตั้งแต่
วันเว้นวัน
ทางเข้าเลี้ยวมาเลยอะ
แล้วมันจะใหญ่ขึ้นกว่านี้
อืมอืมจริง
ว่าเฮ้ยออร่าคนนั้นอะ
เนี่ยเหรอ
ใช่
คือเบิ่งตาแล้วอะ
ถูก
จริงเหรอใหญ่มากเลยนะครับ
มากเลยแหละตัวนี้เป็นพันธุ์ใจแอน
ใจอ่ะ
มีความหมายในการปลูกแบบว่าช่วย เคล็ด
ฟอกอากาศ
คุณน้าจะไม่ใช่สายแบบสายมูเตลูแต่เป็นสายแบบประโยชน์จริงๆก็แบบว่ามันช่วยอะไรเฮ้ยนี่สิ่งที่ต้องการ
เอ็นดูอ่ะอืม
เอ็นดูจริง
อุ้ยยินกับต้นไม้ว่ะแม
จบที่อันกลางดีกว่าครับตัวนี้เลย
่
อืม
ช่วยเรื่องของการฟอกอากาศ ผมไม่ต้องเน้นมูเตลูใดๆทั้งสิ้น ฟอกอากาศ คิดว่าจะเลี้ยง โอ้ ถ้ารดน้ำวันเว้นวันก็อาจจะ
อืมหนึ่งแมท
รอดแหละคงต้องหาวิธีอ่ะ ตั้งชื่อว่ามึง ต้นมึง
ต้นมึง
น้องมึง
น้องมึง น้องมึง
เราได้ต้นไม้แล้ว เราก็ต้องซื้อปุ๋ย
ถูกใจไหม
ถูกใจ
เขาเรียกว่าสายเตรียมพร้อม
น้องมึง
ใช่เอามาซื้อปุ๋ยผมจะซื้อต้น
มึงลูกเงี้ยเหรอ
อันนี้ต้นอะไร
เออ
ใช่มันใช้อันนี้ได้ไหม ใช่ครับ
เอเนจีปาดี
หนึ่งช้อน
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ตึ๊ด
อ๋อ
บินได้ไหม
ยิน
มีแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่
คุณพี่เขาไปไม่เป็นเลย
คุณป้าตั้งใจขายอ่ะ
อืม
ขายขาย
แต่ผมปลูก ต้นเดียว อันนี้คุ้มกว่า
<laughs>
โอเค
อุ้ยเนี่ยไปเสยผมใส่เขา เดี๋ยวป้าเป็นลมทำไงอ่ะ
ยังไงครับ
แก
อุ้ย
เอ้ย
ว้า
คุณแม่ขายเก่งขนาดนี้นะฮะฝากขายอันนี้ผมหน่อยได้ไหมครับ หลักๆเขาทำมาจากอันนี้เลยครับ วัสดุธรรมชาติ ก็คือ
แกป้าปาดทุกคนเลยอ่ะ
แล้วก็แปรงเนี่ยนุ่มมากแบบว่า
จริง
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งมิลลิเมตร นี่ครับคือข้อมูลลองขายให้ผมหน่อย
แม่ทุกคนคือเอกตาเอาดี
ครับผม เปลือกข้าวนะฮะ อีกสักถุง โอ้โห น่าเสียดายที่มันหมด น่าเสียดายที่มันหมดแล้ว อ๋อ
ๆ
ขอบคุณครับ
โอ้ย หัวเหนื่อย ฉันว่ารายการตลก
ครับผมแล้วผมก็ได้แล้วนะครับ
จริง
จริง
น้องสัตว์เลี้ยงชื่อน้องมึงนะฮะผมมีหมาที่ชื่อมึงแล้ว มีต้นไม้ที่ชื่อมึงแล้ว
ๆหรอ
ขาดอะไรนะ
หรอ
เฮ้ย
จ้างมาเถอะ
อย่าโปรยมาแบบนั้น
วันนี้เหนื่อยแล้วนะ แต่คลิปนี้จะไม่เกิดถ้าเราไม่มี แซด พี รุ่น Green Spark ก็มีด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ Green Spark Plus นะครับสำหรับผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็มี Green Spark Kids นะครับสำหรับ
หยินไม่มีไขมัน แล้วอะ
อืม
เด็ก ก็ตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบห้า บาทนะครับและตัวนี้อยู่ที่ หกสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผม ครับผมสำหรับใครที่สนใจเจ้าแปรงสีฟันนี้นะครับก็มีขายอยู่ที่
อยากเหมาว่ะ
จริง
Shopee มุ่ง Shop Official นะครับ แล้วก็มีขายที่ Foodland ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นพิเศษเยอะมากเลยนะครับค่ะ
เธอว่าเสียงมีดหล่อขึ้นไหม
ขายของด้วย นิดนึงครับผม
คิดไปเองขอโทษขอโทษ
ก็ฝากไว้ด้วยครับผม แซด พี ตัวนี้ Green Spark ผม I love love จริงๆนะฮะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะคงต้องจบหยิ่นหยางแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเทปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็อยากให้ติดตามนะครับ
อื ม
แต่ขอใบ้ไว้เลยว่า เสียวสุดๆครับ ผมไม่อยากไปอีกแล้ว แต่ก็ต้องไปนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ฝากติดตามช่องด้วยนะฮะ
เออ
ช่องอานันต์บอก
ได้ครับ
ใช่ป่าวะใช่ ช่องตัวเองแต่มันจำไม่ได้ ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากติดตามด้วยครับ ไปละ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เฮ้ย ยินทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
แต่อันเนี้ย
โดนยิง
กดหน้าลง กดหน้าลง หันหน้าก่อน
อ้าว จบเร็วมากพริบตาเดียวยังไม่ทันได้สติใดๆทั้งสิ้น อย่างแรกที่ฉันรู้สึกคือน้องพูดเก่งขึ้นมาก
ใช่น้องพูดเก่งขึ้น
มีความคุ้นชินกับรายการวาไรตี้
<laughs> เออเออ
มากขึ้นสุดๆน่ารักมากดู
พูดเก่งน่ารัก
เจ๊เจ้าเนาะ
เพลินเราก็ฟังเพลินเลย
แล้วแบบมันเพลินจนถึงขั้นคิดว่าเสียงยินหล่อขึ้นเสียงแบบมีความทุ้มละมุนฉันชอบตอนคุยกับคุณพี่คนขายร้านสุดท้ายไม่ไม่ใช่คุณป้านะคุณลุง
อ่าอ่าอ่า
ที่แบบน้องถามด้วยความจริงจังอะ
อืมอืมอืมเสียงน้องเขาจะแบบน่าเอ็นดู
ปกติจะแบบใช่ปกติจะได้ยินเสียงหยินเชิงแบบทะเลนทะเลนอะที่แบบเวลาไลฟ์ใช่ไหมอืม
อืม อืมเล่นเล่นเนาะ
แต่ว่าอันนั้นดีมากเลยอะ
ดี
ดีมากเลยอะ
ดีมาก
จริงแต่ว่าคนขายนี่เอ็กต้าหรือเปล่าดีๆ
ทุกคนเหมือนเซตมาแล้วแต่แบบทุก
คุณ คุณพ่อค้าแม่ค้าใน
energy แบบ
โบบาโบบางงเป็นตัวประกอบหรือเปล่ายังไง
ชอบมาก
เนาะเหมือนเตรียม
จริงจริง
แม่แต่หยินน่ารักอะ
ที่น่ารักมาก
เราพูดว่าน่ารักไปกี่ครั้งไม่รู้อะ
จริง
แล้วน้องแบบ firm ร่างกายแบบ
อืมอืมอืม
เห็นผลชัดมาก
ใช่ใช่
ไม่ได้จะโยงไปพี่วีนะ <laughs> พูดเฉยๆพูดเฉยๆแบบดีอะ
เนาะชัด
แล้วก็แบบ ลูกค้าต้องเข้าแบบไม่พักแน่ๆเพราะว่า
ถูก
คุณอนันต์วองขายเก่งมาก
ขายเก่งมาก
แล้วนางขายเป็นมืออาชีพขึ้นทุกครั้งนะ
ถูกถูกพูดคล่องลื่นไหล
โอ้โห แบบ มีการแบบโยนนู่นนู่นโยนนี่นะว่าเขาไม่ได้นะคุณอนันต์
อ่าใช่ เลิศอ่ะ
จริงพี่ใจน่ารักด้วยอ่ะ
พี่จ๋าน่ารัก
เขาเป็น
หนุ่มตีอะเนาะ
เป็นหนุ่มแบบ วัยกลางๆที่แบบ
อืม
รู้เลยว่าเติบโตมาในครอบครัวที่แบบ เลิศ
อืม
<laughs> บ้านนี้เขาเลิศจริงๆอ่ะ
ใช่ชอบการเล่นกันด้วย
แล้วพอหยินอยู่กับพี่ใจยิ่งดูเด็กเลยอ่ะอยู่เป็นเด็กน้อยเลยอุ้ยหยินตัวเท่านั้นเองเหรอ
อืม
อยู่ดีก็กลายเป็นมัมมี่เลย เป็นมัมมี่เลย
ไม่น้องมีความน่าเอ็นด
เออเออมีความแบบ
ู
พออยู่กับพี่ใจแล้วมีความหอมแป้งมากยิ่งขึ้นนะแบบ น้องยินอย่างเงี้ย
แล้วเราพูดจ้อยเจ้าอ่ะเธอคือแบบมันเพลินอ่ะคือฉันก็
ใช่
ฟังเพลินมาก
คือ ตอนดูตอนชอบพี่วีอ่ะ
อืม
ก็คิดว่าชอบแบบหยินในแบบร่างพี่วีอ่ะ
อืม
แต่พอมาดูแบบ ซึมซับไปเรื่อยๆก็เออมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นแม่น้องยินเหมือนกันเนาะไม่เคยคิดเลยอะทุกคน ไม่เคยคิดว่าจะมี feel แบบ หยิ่นลูกอย่างนี้เลยอะแต่ว่าวันนี้มันมาถึงแล้วอะไรเงี้ยเออจริง
มันมาถึงแล้ว ที่พี่ป่านพูดว่ายินลูก
ๆหรอฉันพูดออกมาหรอ
อืมเหมือนเธอพูดอยู่นะ
สัญชาตญาณแม่อะเธอ
เออ
ทุกคนตอนน้องแบบ แปรงฟันเสร็จอะ
ผมเปียกๆลูกเราพระเจ้า
ลูกรักพระเจ้า ฉันแบบฉันจึ้งมากกับความหน้าสดผมมาด ยิ้มหวานของหยิ่นอนันต์มันแบบมันไม่มีอะไรมาแบบกั้นสิ่งนี้ได้แล้วอะ
ถูก
แบบ
เอาอะไรหรอเอาอะไรมา
พังบ่มีอีหยังมาพังทลายอะแม่ <laughs> มันแบบอ้าอย่างเงี้ยออกมามันดีมากเลยอะ
อืมขอบคุณเอ่อความธรรมชาติ
อีกแล้ว
ฉันขอบคุณความธรรมชาติทุกคลิป
แฮชแท็กให้หยิ่น
ความธรรมชาติ
สำหรับสิ่งที่เรา จารึกไว้ในใจที่มันแบบเตือนจิตใต้สำนึกเราอยู่ตลอดเวลาคือขอบคุณความธรรมชาติของหยิ่น
ความธรรมชาติที่มอบให้
คือ เราดูไม่ออกหรอกว่าหยิ่นอะแต่งหน้าหรือหน้าสด
อืม
เพราะว่ามันหล่อ ทุก
อืม
หล่อทุกวินาที ทำไมหรอ มีใครเถียงปะ
ไม่มี
ถ้ามีใครเถียงก็เมนไว้เลยจะรออ่านว่ามีวินาทีไหนที่หยิ่นไม่หล่อ มีหรอใช่ไหมมันก็เลยดูไม่ออกว่าเอ้า
โอ้
ทำไมแบบตอนเพิ่งแปรงฟันเสร็จกับตอนออกไปถ่ายทำไมหล่อเหมือนกันนะ
เฮ้ย
อย่ามาทำให้คลิปฉันดูปลอมเลยป่ะเอม มันแบบดีมากเลยทุกคนแบบทำไมการดูหยิ่นแค่สิบสามนาทีมันมีความสุขแบบเนี้ย
สนุกเออสส ขอโทษทุกคนลิ้นมันเปรี้ยนิดหน่อย
มันมันเจอเรื่องราวมาเยอะ อ่ะพูดถึงหยิ่นหน่อย
อ่ะน้องยินน่ารักมาก
น้องหยิ่น อ้าววนมาเฉย
<laughs> เอาวนเหรอตายละไม่แต่ว่าคลิปเนี้ยสนุกแล้วก็น่ารักมากแล้วก็ happy มากก็หัวเราะหัวเราะแบบ
จริง อะไรที่เรารู้สึกเพลินอ่ะมันจะรู้สึกเร็ว
อืม
อยากดูน้องเดินช้อปปิ้งอีกอ่ะดูได้ทั้งวันเลยนะ
จริงจริงจริง
แล้วก็ออร่าน้องตอนที่อยู่ใน ตลาดต้นไม้อ่ะเป็นฉันฉันเห็นตั้งแต่ปากซอย
ตลาด น้องวิ่งออกมาเลย
คือเฮ้ยหนุ่มเสื้อดำคนนั้นใครอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะ
ถูก
มันแบบโอ้ย ทุกคน
ถูก
มันเหมือนถ่ายตอนกลางคืนแล้วหยิ่นเป็นแสงไฟอ่ะ มันมันอย่างนั้นเลยอ่ะแม่เธอทำไม
จริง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 
หยิ่นเขาหล่อขึ้นทุกครั้งที่ดูแบบนี้วะ
จริงจริงๆอันนี้จริงจริง
เออมันแบบ เหมือนพูดทุกครั้งว่าเหมือนเราเวอร์กับการชมหยิ่นนะแต่ว่าเราเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
อืมอืมอืม
ตอนเนี้ยมีคนมาถามว่า คิดว่าแบบ ดาราชายอ่ะที่หล่อที่สุดอ่ะฉันเคยตอบคนคนหนึ่งไปว่าฉันคิดว่าหยิ่นแต่มันเป็นความเห็นส่วนตัวไงเราสามารถพูดได้ถูกไหมฉันเมนน้องบีเวอร์แต่ฉันตอบว่าหยิ่นหล่อที่สุด
อืม ถูก
ในแบบ ในรสนิยมของเราอะนะดาราวัยรุ่นชายแบบ คือหยิ่นแบบ กำลังอยู่ใน สภาพไม่สภาพไม่ได้อ่ะ
จังหวะ
อ่ะอยู่ในจังหวะอยู่ใน
อ่ะ
เออนั่นแหละสภาพร่างกายหรือว่า inner ของน้องอะที่มันกำลังแบบ
อืม
พร้อมสำหรับ การเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปัง
อืมการเติบโตไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
ถูก มันมัน shine bright like a diamond นะทุกคน
อืม ใช่
มันเหมือนอยู่ในจุดที่น้องพร้อมที่จะมุ่งสู่ความสำเร็จ
ถูกถูก
ถูกไหม คือเหมือนน้องก็สำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วเนาะ
ถูก
แต่แบบมันรู้สึกว่าออร่าเริ่มจับขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ใช่
เออ เนาะพี่พี่หยิ่นพี่วออ่ะมันแบบ มันจะไม่เปรี้ยงปังได้ไงทุกคน กองถ่ายเปิดกล้องสามวัน
กองถ่าย
ขึ้นเทรน on time อ่ะสิบเจ็ดชั่วโมง
เออเออ ทุกวัน
ทุกคน
ที่มีการถ่ายฉัน love มากฉัน love energy มากฉันชอบ
ใครจะมามาเวอร์เท่าพวกเราถูกปะ
ถูกฉันชอบ
คือทำเนี่ยเนี่ยทำงานเสาร์อาทิตย์
อืม
แต่ว่าแรงไม่ตก ใต้โต๊ะต้องไถ ใต้โต๊ะทำงานต้องไถ ต้องติดแฮชแท็ก
ถูกต้องเกาะติดด้วยอะไรด้วย
เราจะมาพักไม่ได้ แต่เราเข้าใจนะทุกคนแบบ energy ที่รอมาแบบเกือบสองปีปะได้ไหม
อืม อืม
มันนานมากนะเว้ยแล้วคือแบบ
มันก็ต้องยิ่งใหญ่หน่อย
จริงแล้วคือมันเห็นเป็นภาพเป็นรูปธรรมที่เปิดกล้องอะแม่ที่เห็นเขาอยู่ในกองถ่ายอะ
อืม มันตื่นเต้นอ่ะ
จริงจริงก็คือเรา เฮ้ยหรือว่าหมูยอเขาอยู่กันเป็นกะอะเอาดีๆทำไมมันทั้งกลางวันกัน
สลับกะกันเนาะ
คือแบบเปิดกล้องเจ็ดโมงเช้า เลิกกองแบบสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนแต่ว่า ฉันตลกมากที่แบบพอวันที่สามอะเทรนของวันที่สองอะยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ใน top ห้าตลกมากแบบโอเคทุกคนเรายอมแล้ว เรายอมแล้วจริงๆแล้ววันเนี้ยไม่มีถ่ายอะก็ยังมีคน
ยอมจริงเราต้องให้
trend day สี่
เออเออเออ
คือใจมันไปไงทุกคน
<laughs>
เนาะใจมันแบบ daily อะ
ถูก
เออแต่เราก็แบบเข้าใจเลยอะมันหยุดไม่ได้จริงๆแล้วก็ขอนอกเรื่องไปเมาได้ไหมนิดนึงเนาะ เจ็ดนาทีแล้วทำเวลา ภาพที่หยิ่นวอตาบวม
อืม
แม่มันต้องขนาดไหนอะคือมันอาจจะหลาย take ก็ได้ทุกคนแต่ว่ามันก็ต้องมีการร้องไห้ที่หนักนะเว้ย <laughs> แอล เราแบบ เราคิดว่าตอนที่ on อะทิชชู่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าตอบโจทย์ละ
อืม
อาจจะเป็นผ้าขนหนู
ถ้าคุณหนูที่ซึมซับน้ำ
ผ้านวม
ถูก
ที่แบบเก็บน้ำแบบได้เยอะอะมันทิชชู่ทิชชู่หนาขนาดไหนไม่ไม่น่าได้แหละ
ถูก อืม
อุ้ยโทษมันหนักหน่วงนะ พี่จะมีทั้งเข่าและผมไม่ได้อ้ายตายละ
เฮ้ย แรงมาก
คือแบบ ความคับพลอยอ่ะมัน
ขับพลอย
แต่ฉันมีความรู้สึกว่ารอบเนี้ยทีมพี่วีเยอะขึ้น
อ่า
เพราะว่า มันเป็นเรื่องยาวมิติของตัวละครทุกคนอาจจะได้เห็นมุม
เราจะได้เห็นมากขึ้นอืมที่มาที่ไปต่าง
มิติของพี่วีมากขึ้นว่า มาสาอาจจะมีความร้ายๆบ้างไม่ใช่ร้ายๆอย่างนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะมีการตอบโต้กัน
ๆเออเออเออ
ว่าแบบพี่วีก็อาจจะมีมุมน่าสงสาร
อ
ด้วยเนาะน่าเห็นใจ
ืม
พี่จะมีทั้งเขาและผมไม่ได้
อืม
แล้วพี่แพ็คอย่างเงี้ยเธอเขาน่าจะเลิศ
อืม
เธอนึกออกไหม
Energy พี่แพ็คชอบมาก
พี่แพ็คคือต้องแบบ ฉันห่วงฉันมาทวงของฉันคืน energy นั้น
ถูก ถูกถูก
ถูกเราอาจจะต้อง เอ็นอ่อนมาทางพี่วีเพื่อแบบดันหลังน้องเนาะ อยากดูแล้วว่า
จริงจริง
ถ่าย ถ่ายไปออนไปได้ปะ กดดันหน่อยดึงดันเนาะ
อืมดึงดันเราตามช่องเหรอตามชื่อช่องดึงดัน
สมชื่อเลยอ่ะเออโอเคกลับมาที่ยินหยางเนาะโอเคน้องหยินน่ารักมาก
น่ารักเนี่ยเราก็วีนถูกเพราะว่าถูกมันแบบ
แต่งตัวด ก็หยินน่ารัก
มันก็พูดไปเรื่อยๆมันต้องพูดไปเรื่อยๆใช่
ทำไมอ่ะก็หยินน่ารักอ่ะ ก็พูดได้ทั้งวัน
ใช
หยิ่นน่ารัก <laughs> หยินน่ารักหยินเป็นธรรมชาติแต่งตัวดี ตลก
อืม
มีสัมมาคารวะ
อืม
ตั้งใจทำงาน ขยันขายเก่ง สุดยอด perfect เลิศ
ไม่มีอะไรเถียงไม่มีอะไรเถียง
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรอนันต์วอง
ถูก
เนาะเหมือนเดิมก่อนปิดคลิปยินหยางทุกครั้งเราจะพูดว่าเราขอบคุณป๊าป๊ามาม่าคุณยายแล้วก็พี่ใจ ขอบคุณครอบครัวของวอง อนันต์วองนะคะที่ทำให้มี น้องยินในวันนี้ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ เนาะก่อนที่เราจะไร้สาระไปบ้างกว่านี้
<laughs>
เราจะรอ อี พี สี่ที่น้องสปอยว่าเสี่ยวสุดไรสุด
อืมต้องไปเล่นอะไรแผลงๆแน่เลย
จริงต้องต้องแบบ บังคับให้น้องไปทำอะไรที่ขัดใจ เนาะ
พิสูจน์ความกล้าน้องเหรอ
ถูกพิสูจน์ความกล้าของคุณอนันต์นะคะขอบคุณทุกคนที่ดันหลังพวกเราอยู่ตลอดเวลา
อ่าถูกถูกขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่แล้วก็ มาวีด ยินวอแล้วก็เด็กๆลูกี้กับเราตลอดนะคะฝากติดตามคอนเทนต์ของยินวอแล้วก็ลูกี้
อ่า
ของช่องเราด้วยนะคะทุกคนเมาคุยกันได้เหมือนเดิมทั้งคอมเมนต์แล้วก็ Twitter
อืม
นะคะเจอกัน อี พี สี่ ค่ะทุกคน